สวัสดีครับผมกังฟูฮะ วันนี้จะมาเล่นเกมผีให้พี่ๆทุกคนดูกัน เกมนี้มีชื่อว่าเกม Home Sweet Home เป็นเกมผีที่สร้างโดยคนไทยเองฮะ เกมนี้จะออกมาวางขายให้โหลดเล่นกันตอนปีหน้าฮะ แต่ตอนนี้ยังมีแต่ตัว demo ให้ลองโหลด เอาล่ะ เรามาเล่นกันเถอะ เดี๋ยวฮันนี้ที่รัก
Ugh,
ตื่น
My head hurts. Too much booze last night.
ปวดหัวจัง ดื่มเยอะไปหน่อยเมื่อคืน นี่มันสายแล้วนะ
Ugh, okay,
โอเค
I'm up.
จะตื่นแล้ว โอ้โห
Jan,
เสียงซาวน่ากลัว
is that you?
เจน นั่นเธอหรือ เปล่านะ
Where the hell am I?
ฉันอยู่ที่ไหนกัน
I thought Jane was here, but
อ้าว นึกว่าเจนอยู่นี่
never mind, I gotta get home.
เอาไม่เป็นไร งั้นกลับบ้านก็ได้ Move นะฮะ ก็กด W A S D เดิน แล้วก็หมุนหมุนดูจอ โอ้โห อันนี้เป็นโปสเตอร์ฮะ มีภาษาไทยด้วย พื้นเลอะเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่น่าจะเป็นประตูทางออกนะฮะ กด E Interact เปิดประตู
What are all these things?
โอ้โห อะไรกองเต็มไปหมดเลยเนี่ย กด C นะฮะ เพื่อคานรอด นี่เก็บได้ปะเนี่ยโอเค
Huh. Flashlight. Cool.
ไฟฉาย ได้ไฟฉายแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ กด F เปิดไฟฉายว่าจะไม่มีนะฮะ โอ้โห น่ากลัวสุดๆไปเลย มีรูปเก่าๆ ชู2นิ้วด้วยฮะ โอ้ทำไมต้อง2นิ้ว โอ้สำลัก2นิ้ว มีมอไต่ด้วยหน้าตะปบจริงๆเลยฮะ โอ้โห ของกองเต็มไปหมดเลย น่ากลัวสุดๆไปเลย น้องบินเศร้ามาดูเป็นเพื่อนทูหน่อย อาจจะไม่มีอะไรนะฮะ อันน
Where am I?
ี้ ฉันอยู่ที่ไหน
How can I get out of here?
จะออกจากที่นี่ยังไงล่ะ อันนี้มีครกนะฮะ ครกกับขนมครก อันนี้น่าจะเป็นถ้วยใส่ขนมครกอีกที อ๋อ แล้วก็ช้าง เอาใส่ขนมไม่ใช่นะฮะ โอ้ย มีใครอยู่บ้างไหม ช่วยกังฟูด้วย แต่มีจริงๆด้วย มีพระสวดนะฮะ น่าจะมาจากห้องนี้ มีพระก็สบายใจ โอเค มีอะไรอยู่บ้าง จะ ไฟดับไฟดับไปแล้วฮะ เสียงพาสวดมาจากวิทยุนี่เอง หลอนสุดๆไปเลยฮะ ตอนนี้ มีเสียงเหมือนผีจะมา
This is more than 10 years ago.
ในหนังสือพิมพ์อันนี้10 กว่าปีที่แล้วมีนักศึกษาหายตัวไปอย่างลึกลับ นักศึกษามหาลัยดังหายตัวไป2 วัน นะฮะ ผู้หญิงผมสั้น กุญแจ
A key.
อะไรเนี่ย มันน่าจะเอาไว้เปิดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ายังไม่รู้ว่าอะไรนะฮะ อันนั้นไงเปิดไม่ได้จริงๆด้วย ลองกลับทางเก่าดูนะฮะ อ๋อ กุญแจที่เก็บได้ก็เอาเปิดประตูอันใหม่นี่เองกด E นะฮะเปิดกุญแจอาจจะไม่มีอะไรนะฮะใจเย็นๆฮะ เป็น สาวปิดตา
It's chilly in here.
ฟูข้างหนึ่งได้ไหมโอ้มาอากาศเย็นมาก
Creepy.
ตรงนี้ โต๊ะเก่าๆ อด ไม่มีใครนะฮะ เราจะเปิดประตูไปดูจะมีคนแล้วมีคนแล้วโอ้ไม่ใช่คนอย่าเรียกสิ ไม่ใช่คนแน่เลยฮะโอ้ย
Hey! Can you hear me?
เขาคง ไม่ได้ยินหรอกมั้ง อย่าถามเลยว่าได้ยินไหม จะมีศพอยู่ในถุงขยะเปล่าเนี่ย กดชิปนะฮะเพื่อวิ่ง โอเคเราจะวิ่งลงไปกัน น่ากลัวสุดๆนี่น่าจะเป็นหอพักเก่าๆนะฮะเป็นหอพักที่เคยมีคนอยู่มาก่อน ฟุกกำลังเดินลงไป เจ้า พี่สาว มีอะไรบางอย่างร่วงลงไปฮะ มีเสียงประตูเปิดด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไฟสีแดงยังกับงานวัดเลยนะฮะอ๋อถุงขยะนี่เองที่ร่วงลงไปเมื่อตะกี้นะฮะคิดว่าไม่น่ามีศพอยู่ เสียงหลอนจุดๆไปเลยฮะ หลอดไฟสีแดง เอาละเราจะเปิด ประตูจะ ไม่มียังไม่มีอะไรฮะให้ทุกคนจะไม่มีมานานแล้วให้ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะฮะ
Wait!
โอ้ย ตอนนี้เรากำลังวิ่งตามผีไปแต่เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคน เรามองโลกในแง่ดีนะฮะ โอเคไม่มีอะไรเปิดประตูเข้าไปไม่มี
Ah, damn.
หายไปแล้ว
Where did she go?
เธอหายไปไหนแล้ว ตอนนี้ เราอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะฮะ มีตะเกียงแล้วก็มีของ จะบ้าเหรอ
That's blood!
ก็พี่สาวตะโกนช่วยกังฟูด้วย นี่รอยเลือดนะฮะเป็นรอยเลือด รอยเลือด รอยเลือดลากเต็มไปหมดเลย มีรอยเลือดลากไปตามพื้นนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าเป็นรอยเลือดอะไร เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้นะฮะ มีรอยเท้า
What's happened here? Where's the exit?
ด้วย เกิดอะไรขึ้นที่นี่ทางออกอยู่ไหน อาจารย์ไม่มีอะไรนะฮะ ตอนนี้รอยเท้าก็หายไปแล้ว ตักตัก เหมือนจะบังคับให้เข้าประตูนี้นะฮะเพราะว่าทางตันไปแล้ว
Hey, you!
เอ๊ะจะปามาแล้ว
Can I ask you something?
จะไปถามอะไร เรา
Oh my god.
ไป
What is this?
ตอนนี้เราต้องวิ่งหนีกลับไปทางเดิม
Shit!
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เข้าประตูนี้นะฮะ กด E เข้าไปแอบเลย มาแล้วมาไหมมาแล้วนั่นไงดนตรีแบบนี้หนังไทยมากๆเลยฮะ เห็นไหม อยากเห็นกังฟูนะพวกแก้วมาแก้วช่วยกังฟูด้วย ออกไปแล้วนะฮะตอนนี้อย่ากลับเข้ามานะ มีรอยเลือดนั่นรอยเลือดฮะ รอยเลือดทำไม
What was that?
แล้วผี What was that นั่นผีมุดเข้าไปในรอยเลือดที่ออกมาฮะ น่าจะไปแล้ว เราก็จะออกไปดูนะฮะ อ๋อ รอยเลือดนี้เป็นรอยที่ผีเข้าออกได้ฮะ เวลาเดินทางน่าจะเข้าออกผ่านทางรอยเลือดนี้นะฮะ
Damn!
ตอนนี้ ต้องกลับไปที่ห้อง
Where the hell am I?
โอ้ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มีกล่องไปรษณีย์ไทย ด้วยนะฮะ
Where's the way out?
ออกทางไหนอ่ะ น่าเราออกทางเดียวกับเลือดผีที่ผีออกได้ไหมอ่ะ ไม่มีอะไรนะฮะ พี่ๆทุกคนใจเย็นๆ ไฟดับแล้วโอ้ยนะมันทำไมมี ตกใจ เมื่อกี้กังฟูเห็นผีนั่นไงกังฟู อันนี้ประตูล็อกนะฮะ
I can't open it. It's chained.
นี่น่าจะเป็น ประตูเดียว
Maybe I can find something to cut it.
กับ ที่ ตอนเริ่มเกมมา แต่ว่ามันล็อกอยู่ ต้องหาอะไรมาปลดล็อกนะฮะ น่าจะเป็นกุญแจ โอ้โห นี่ลิฟต์ใช่ไหม เลื่อนดูเลื่อนได้ด้วยฮะ อ๋อ มันไม่ใช่ลิฟต์ฮะ นี่เป็นถังใส่พินเซอร์ ที่ตัดครีมตัดโซ่นะฮะ เอาอันนี้ไปตัดโซ่ก็น่าจะรอดนั่นไงรอยเลือดมาแล้ว เราต้องวิ่งนะฮะ วิ่งแล้วก็ตัดรีบตัดเลยรีบตัดสิตัดสิตัดได้ยังอ๋อ มายังไม่มานะฮะปิดประตูปิดได้ไหมเอาไม่ต้องปิดเนาะผีมันก็ผ่านประตูได้เอานั่นไงอะไรเอามาอีกแล้ว ตามมาไหมเอาไม่ตามมาใช่ไหม โอเค ห้องกังฟูเห็นเหมือนมีรอยมีเงาคนนะฮะไม่มี นี่ไงเมื่อกี้ต้องเข้าไปทางประตูนี้แน่เลย เข้าไปด้วยคนได้ไหมไม่น่าจะได้นะฮะตอนนี้มีห้องอยู่เต็มไปหมดต้องเข้าห้องใดห้องหนึ่ง เข้าห้องนี้ดูสิ เพราะว่าทางข้างนอกมันตันนะฮะ โอ้โห ห้องนอนสีชมพู นี่ต้องเป็นห้องนอนผู้หญิงแน่ๆเลยเพราะว่าป้าปูเป็นสีชมพู แต่ผ้าปูตะก้องก็สีชมพูนะ งั้นก็เป็นห้องนอนผู้ชายนะสิ โอ้ย มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว จะเอ๋ไม่มีนะฮะ ผ่านมาทางนี้ผ่านไปได้ไง กังฟูต้องหาทางออกให้ได้ จะไม่ใช่กำแพงตกใจหมด นี่ก็ห้องน้ำโอ้โหห้องน้ำแบบ ห้องน้ำหอพักมากๆเลยฮะ อาจจะไม่มีอะไร ฟูไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตกใจนะแต่ฟูตกใจ
What's that sound?
ได้ยินเสียงมีเสียงผีฮะ ห้องนี้ไม่มีอะไรฮะ ห้องนี้ล็อก น่าจะมีห้องไหน สักห้องหนึ่ง ที่เราทำอะไรได้นะฮะ ห้องนี้ก็หวานแหววเหมือนกัน แต่ว่าหวานแหววเท่า ห้องนู้นไม่ได้ ไหนดูสิ ไม่มีอะไรนะฮะ กังฟูคิดว่าผ้าปูเนี่ยบ่งบอกไลฟ์สไตล์ของคนละอ้าวนี่ไง นี่อะไร นี่ไงน่าจะเปิดได้ด้วย
This wood's blocking the way.
กัด อ๋อไม้นี่ปิดทางไว้คิดว่าน่าจะต้องหานั่นไงเสียงอะไรเสียงอะไร มันมาแล้วนะฮะตอนนี้ ฟูต้องหาโอ้ยโอ้ยน่ากลัวสุดๆห้องเก่ามากเลยฮะคิดว่าไม่น่าจะมีคนอยู่ เอาเตียงได้ไหมเตียงงัด เอาขาเตียงงัดไม้เอาออกไปจากช่อง ไม่น่าจะได้เนอะ ช่องนี้เปิดไม่ได้นะฮะ อ๋อนี่ไงเปิดไม่ได้แต่ว่าโอ้ยนี่รอยเลือดนี่ มีรอยเลือดลากเต็มเลยฮะ นี่น่าจะเป็นอีกห้องหนึ่งที่หวานแหววไม่ใช่นี่น่าจะเป็นอีก อันนี้ อ๋อตุ๊กตาที่มีตะปูตอกเต็มไปหมด อันนี้น่าจะเป็นคนเล่นของนะฮะกังฟูเคยเห็น ตุ๊กตาสาบแช่ง มีกระดาษด้วย คุณเคยเกลียดใครสักคนมากๆไหมนี่ไงฟูว่าแล้วต้องเล่นของใส่คนที่เขาเกลียดแน่ๆเลยตอนนี้ก็มีรอยเลือดอีก น่าจะวับมาไม่มีอะไรนะฮะ โอเคมีตู้เสื้อผ้าด้วยอย่าบอกนะว่าเอาไว้ให้แอบ อ่ะนั่นไงฟูเห็นแล้วชาแรง ประตูเปิดนั่นไงนั่นไงมาแล้ว ก็มา เขาคำรามด้วยล่ะฮะโอ้จะอ๋อไม่ใช่คำรามฮะอ้วก โอ้โหโอ้โห น่าจะกินไผ่เงินเข้าไปเยอะไปหน่อยนะอ้วกหนักเลย ออกไปแล้วนะฮะ อ๋อแต่จริงๆกินใบตะไคร้ก็อ้วกได้เหมือนกันนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ ไปยังโอเค ไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ยังออกไม่ได้ ใช่ต้องกลับไปที่ห้องช่องเดิมนะฮะ นี่ไง เราก็จะงัดไม้นี่ออกได้ไหมงัดได้ ชึบ โอ้โหอะไรไต่เต็มไปหมดเลยอ่ะ มันน่าตะปบจริงๆนะฮะดุกติก เฮ้ยนี่ช่องแมวเตือนฮะ คิดว่าใช่นะ เราจะไปตามช่องแมวเดิน น่ากลัวสุดๆไปเลยทำไมไม่ทำช่องแมวให้มันดูดีหน่อยล่ะ โอ้ย แสดงว่าโอ๊ยจะเอ้ย เป็นแค่ท่อลมนะฮะอย่าตกใจไป
What's that sound?
ฮะ เสียงอะไร มีเสียงเอ้ยอ๋อนี่ตุ๊กตา มีเสียงคนร้องไห้ฮะแต่ไม่น่าจะใช่คนนะ เราจะไม่สนใจเขาฮะเราจะเดินไปตามทางของเรา โอ้โห มีเสียงเปิดประตูด้วย ไปทางไหนเนี่ยนี่ไง โอเคนะฮะนี่น่าจะเป็นห้องทำงาน มีอะไรอยู่บนโต๊ะไหมโอ้โหรอยเลือดฮะ ตุ๊กตาเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นท่านั่งกอดกัน ตุ๊กตาหน้าตาแปลกประหลาด นี่ไงตุ๊กตาวูดูออฟอะไรนะอ่านไม่ออก กังฟูรู้แล้วต้องเป็นตุ๊กตาทำเสน่ห์แน่ๆเลยเคยเห็นอยู่เดาเอาก็ได้ ไม่มีอะไรฮะ ตรงนี้มีล็อกเกอร์อีกแล้ว นะฮะ มีล็อกเกอร์ก็แสดงว่ามีผีออกมา
Shit!
นั่นไงมาแล้ว ดีนะชะโงกหน้าไปมองนิดๆเวลาเราเดินในที่ที่เราคิดว่าจะมีผีเราต้องชะโงกหน้ามองนิดๆนะฮะ ผ่านไปยัง โอเค ผ่านไปแล้วฮะ แล้วก็ไปทางนี้
What the hell?
โอ้โห
Oh!
รอยเลือดเต็มไปหมดเลยฮะบนเพดานแล้วก็บนพื้น ถ้าเราเดินผ่านเราก็จะเปื้อนเลือดนะฮะแต่ถ้าไม่เดินผ่านเราก็จะตายตรงนี้ โอเค มีล็อกเกอร์อยู่เต็มไปหมดเลยฮะ แปลว่ามีที่หลบผีเยอะ
This could be the way out.
นี่ถ้าทางจะเป็นทางออกนะ โอเค กลับบ้านกันฮะ มาไหมมาไหมโอ้ย
Shit, the door's jammed.
ประตูเสียนะฮะตอนนี้ทำยังไงอ๋อไม่เลย ควันขลุง
If I can get this to work,
อ๋อ
I can get out of here.
ถ้าทำให้ไอ้นั่นทำงานได้เรา ก็จะหนีกลับเชอกลับมาแล้วนะฮะวิ่งวิ่งกลับไป
Damn, she's coming back!
เกือบไปแล้วไงฮะ ดีนะที่มีล็อกเกอร์อยู่หลายอัน ขอให้ลุกขึ้นมาจากรอยเลือดแล้วฮะ ครั้งนี้ก็ต้องมองไม่เห็นกังฟูแน่นอนเพราะว่าถ้าหนังผีไทยเราเข้าไปแอบในโอ่งหรือในตู้ผีก็จะไม่เห็นนะฮะ ไป ยังได้ยินเสียงเดินอยู่เลยฮะ โอเค น่าจะไปแล้วนะฮะ โอเคไปแล้วฮะ เราจะนั่นไง ไม่ต้องไปไหนสักหน่อย โอเค โอเค ผีอยู่ในห้องนี้นะฮะ เราก็จะแอบแอบดูสิ นี่ไง เวลาเจอผีเราต้องค่อยๆชะโงกหน้าไปมอง ฮะ จะ ไปแล้วนะฮะ กังฟูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องเข้ามาในห้องนี้ทำไม ต้องมาลำบากหลบผีแต่เขาให้เข้าเราต้องเข้าเนี่ยนั่นไงพี่เห็นแล้วเราต้องวิ่งหนีตายแล้วครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่นะฮะ เราก็จะกลับมาที่หน้านี้กด continue ไปโผล่ตรงไหนเนี่ย อ๋อที่ห้องนี้เหมือนเดิมนะฮะ เอาละฮะ เราเข้ามาในห้องแล้วเราก็ต้องค่อยๆชะโงกหน้าไปมอง อะอยู่ไหม นั่นไงกังฟูเห็นเงากังฟูเห็นเงา เราต้องค่อยๆแอบย่องมาทางนี้นั่นไงนั่นไง เห็นไหมเห็นฟูไหม เห็นฟูไหมโอ้น่ากลัวสุดๆเลยอยู่ใกล้กันมากเลย เดินไปทางนู้นแล้วฮะ คิดว่าเราต้อง เดินไปทางประตูฝั่งนู้นฮะโอ้ยอย่าหันมานะอย่าหันมานะ หันมาไหม หยุดทำไม เฮ้ย ตอนนี้ระยะเผาขนมากเลยฮะแต่ฟูก็ จะ โอเคฟูก็จะสู้สุดใจค่ะติ้นไปเลยเปิดประตูสิเปิดสิโอเค ตอนนี้เราน่าจะรอดออกมาแล้วค่ะ ห้องนี้เหมือนห้องทำงาน
A fuse.
อ๋อนี่ไง ฟิ ว
Yeah, I got it.
ได้ฟิวแล้วโอ้โอ้ทำไมเสียงอะไรอยู่ตรงไหนอะเสียงพระสวดนี่ แอบก่อนนะฮะ แอบทำไมไม่รู้ปิดวิทยุก่อนนะฮะ ทำไม มีล็อกเกอร์ตรงนี้ โอเค เราต้องกลับไปที่เดิมนะฮะเอาฟิวไปซ่อมประตู จะรอดออกไปไหม เราต้องมาติดตามชมกันนะนั่นไงขาผีขาผีฮะ พี่เห็นขาผีไหม ยังไป โอเค โอเค โอเคโอเคน่าจะรอดนะฮะ มาทางนี้จะเห็นกังฟูไหมอะ ค่อยๆชะโงกหน้าไปมอง ไม่อยู่ฮะ กังฟูเห็นขาเดินไปทางโน้น โอเคน่าจะรอดแล้วนะฮะ เอาล่ะกังฟูรอดแล้ววิ่งก่อนแล้วนะฮะ อาจจะพับฮะ ซ่อมฟิวก่อนนะฮะ ชื่อ กด E เหมือนเดิมมาไหมไม่มามาไหมไม่มาโอเคใช้ได้แล้วฮะจะ เปิดใช้งานโอ้โหโอ้โห เบาๆก็ได้โอ้ รอดได้เลยไหมโอเครอดได้เลยนะฮะวิ่งแล้วนะฮะ ได้ยินเสียงฟูได้ยินเสียงโอ้มีรอยเลือดตรงนี้ด้วยอ่ะ แปลว่าเรายังไม่รอดตายนะฮะ ซึ่งมีสารพระภูมิแบบไทยๆอ๋อทำไม มาแล้วพี่มาแล้ว เร็ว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 เปิดได้ไหมเร็วเร็วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดไหมวิ่งก่อนนะฮะ โอ้โห น่าจะเห็นกังฟูแล้วกังฟูต้องรีบวิ่งก่อนแล้วนะฮะ โอ้มีสิ่งกีดขวางมากมายปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปนะ
Leave me alone! Yes, that's the way out.
นั่นไงนั่นไงประตูได้นะอ้อทำไมอ่ะ
No!
เราต้องทำยัง ไง
Where is she?
ตอนนี้เราต้อง
Where did she go?
หาทางเข้าไปแอบไม่มีประตูฮะ ไม่มีทางออก ตอนนี้อาจารย์กา ลา เอ้ย จบแล้วฮะขอบคุณที่เล่ม demo ของเรา ตัวเกมตัวเต็มจะปล่อยให้เล่นปีหน้าฮะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการเล่นเกมผีครั้งแรกของกังฟูนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กังฟูให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ